สวัสดีครับ พวกเรา teamtoday ครับ
สวัสดีครับพวกเรา
ทีมครับ
teamtoday ครับผมนุ้ยครับ ชอบชอบความช้าชอบความช้าช้า
ชอบความไม่พร้อมกันเนี่ย
อืม
ชอบความไม่พร้อมแล้วไม่เตรียมด้วย
ไม่ได้เราเราอย่าเราเราเราอยากพร้อมกัน
โอเค
ไม่มีผลด้วยไม่มีผลด้วย
อ่า โอเค
หลังจากที่เดชั่นโอ้โห พวกเราหายไปกันนาน นานไหม
อันนี้อันนี้แต่งตัวอันนี้อันนี้นานนานนานอันนี้แต่งตัวธีมเกาหลีป่ะ
ถือว่าไม่นานไหม
แบบว่าเสื้อแขนยาว
ไม่คือหนาวแหละไม่อะไรหรือคือวันนี้
ช่วงนี้อากาศหนาวช่วงนี้อากาศหนาว
ใช่ครับ
ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับทุกคน
ก็คือวันนี้เราจะมาให้กำลังใจสำหรับคนที่อากาศหนาวครับคนซื้อเสื้อกันหนาวนะครับ
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรแค่นี้เลย
แล้ววันนี้จะมาดูอะไรอยากรู้อยากรู้อยากรู้
อ๋อวันนี้เออ เอ้า ใช่วันอ๋อวันนี้เราจะมา reaction เพลง ของวง บี ที เอส นะครับ
อ่าเอาไปในเพลงของ
เออ
บี ที เอส
ใช่
อ่าฮะ
ก็คือเพื่อนๆก็นอกจากมี GOT เซเว่นนะ
อ่าฮะ
เพื่อนๆก็แบบเออให้ นี่มั่ง reaction เพลงวงอื่นบ้างก็
เออ
บี ที เอส ซึ่งเป็นเพลงก็ผมก็ติดตาม บี ที เอส มาเหมือนกันนะครับอืม
อืม
ซึ่งเพลงวันนี้ที่เอามาก็คือ ก็มีจากเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกให้เอาเพลงนี้มา
มีมีมีอะไรจะบอกกูก่อนดูไหม
เออบอกไปยังไงมึงก็ไม่ไม่ไม่รู้หรอกเออตามความจริงอ่ะใช่บอกไปอ่ะ
<laughs> อ่าโอเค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 
เออ ซึ่งชื่อเพลง บี ที เอส ก็คือ Love Myself นะครับ
อ๋อ
อืมเขาบอกว่าเป็นเขาบอกว่ามีบอกว่าเป็นเพลงให้เป็นเพลงเขาเรียกอะไรแนวให้กำลังใจตัวเองอ่ะ
โอเค อ่ะฮะ ให้กำลังใจตัวเอง
อืมตามตามเพลงอ่ะตามชื่อเพลงอ่ะ
อ่าอ่าใช่อ่า love myself
อืม ใช่ถ้างั้น
รักตัวเอง เอา หูฟัง ก่อนดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม พร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
โห
ยัง
눈을 뜬다. 어둠 속 나 심장이 뛰는 소리 낯설 때
พอฟังแล้วก็สบายๆนะ
마주본다.
ใช่
거울 속 나 겁먹은 눈빛
เหมือนแนวแบบโฟกอะ
해묵 은 질문
แต่ว่ามีหลายคนร้อง
어 쩌면 누 군가를 사랑하는 것보다 더 어려운 게 나 자신을 사랑하는 거야. 솔직히 인정할 건 인정하자. 네가 내린 잣대들은 너에게 더 엄격하단 걸. 네 삶 속에 굵은 나이트 그 또한 너의 일부 너에게 이제는 나 자신을 용서하자.
ไม่ได้มีลิขสิทธิ์ได้
버릴게. 우리 인생은 길어. 미로 속에서 난 미뤄. 겨울이 지나면 다시 봄은 오는 거야.
차가운 밤의 시선 초라한 날 감추려 몹시 뒤척였지만 저 수많은 별을 막기 위해 난 떨어졌던가. 저 수천 개의 찬란한 화살에 력은 나 하나. You show me I have reasons I should love myself. 내 숨 내 걸어온 길 전부로 다
ทำไมดูเศร้าๆนะ เออเหมือนจะเศร้าก็เศร้านะ
어제의 나 오늘의 나 내일은 I'm learning how to love myself. 빠짐없이 남김없이 모두 다 나.
정답은 없을지도 몰라. 어쩜 이것도 답은 아닌 거야. 그저 날 사랑하는 일조차 누구의 허락이 필요했던 거야.
อืม ดูตั้งใจอ่านนะ
난 지 금도 나를 또 찾고 있어. 더는 죽고
อินอิน
เราฟังเราฟังเออ
싶지 않은 걸. 슬프렴에 아 프렴 에 더 아름다움을.
อารมณ์เพลงมันได้อยู่แล้วอะ
그래 그 아름다움을 있다고 하는 마음을 나의 사랑으로 가는 길 가장 필요한 나다운 일. 어, 지금 나 위한 행복 바로 나 위한 행동 나 위한 태도 그게 나 위한 행복. Show you what I got. 두렵진 않아. 그건 내 존재니까.
시작의 처음부터 끝의 마지막까지 대답은 오직 하나. 왜 자꾸만 감추려고 말이 가면 속
เสียงดูเหมือนกันนะไม่รู้ว่าอะไรคนไหนเป็นคนไหนละ
내 실 수로 생긴 흉터까지 다 내 별자리인데 yeah.
อืม
You show me I have reasons I should love myself. 내 숨 내 걸어온 길 전부로 다 내 안에는
อันนี้ตัดมาเขาตัดแล้วมั้ย
여 전 히 oh, 서툰 내가 있지만 You show me I have reasons I should love myself. 내 숨 내 걸어온 길 전부로 다 어제의 너 오늘의 나 내일은 I'm learning how to love myself. 빠짐없이 남김없이 모두 다 나.
อืม
อ๋อจบแล้วเหรอกำลังเพลินเลยฟังเพลินเลย
เพลินเพลินเพลินจริงเพลินจริง
เออ
เพลินจริง
จริง คือแบบเออตามที่คนบอกมาเลยเป็นเพลงแบบ คือเหมือนแบบยังไงอ่ะ ก็อย่างที่เพลงบอกแบบไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบเราโดดเดี่ยวนะ มันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจเราอ่ะ
ใช่ก็ไม่แต่ว่าที่อ่านซับมาเลยนะแล้วก็แบบบวกอารมณ์เพลงใช่ไหมอันนี้คือความรู้สึกของคนที่ไม่เคยดูใช่ป่ะ
อืม
มันที่อ่านไปด้วยนะแล้วก็แบบฟังความหมายไปด้วยอ่ะมันคือการที่แบบว่าอย่าไปคิดถึงใครแล้วก็หันกลับมารักตัวเองอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ทำให้ตัวเองโดดเดี่ยวเลิกคิดถึงเรื่องอดีต
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมีท่อนหนึ่งอ่ะ
เออมันเหมือนมันเหมือนเป็นเพลงปลอบใจนะเอาจริงๆ
อืมก็
เออมันเป็นเพลงให้กำลังใจคน
ใช่ ก็มันมีท่อนหนึ่งอ่ะที่มีร้องเพลงว่านะน่าจะจีมินมั้งจีมินอ่ะร้องว่าอะไรนะ ที่ไทยแปลว่าแล้ว
อ่ะฮะ
ธนูนับพันอ่ะเออมาใส่เราอย่างเงี้ยเรายังเออ
เออ
เออแบบเป็นเพลงที่แบบหืม
อ่าอ่าอ่านอยู่อ่านอยู่อ่านอยู่แต่ไม่รู้ว่าใครร้อง ก็คนไม่เคยดู ไม่รู้จัก
นี่ก็นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันให้ให้เพื่อนๆบอกแล้วกัน ให้เพื่อนๆบอกแล้วกัน
<laughs> อย่าด่าผมนะ
ใช่ผมก็ด้วยนะ
บอกก่อนอย่าด่าผมนะผมไม่เคยดู
โอ้โห save ตัวเองเนี่ยหรือ save ตัวเองแล้วไม่ใช่ save MySelf แล้ว save ตัวเอง
แล้วเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างอะครับ
อืม ใช่
ลองคอมเมนต์บอกใต้ล่างผมหน่อยนะอันนี้คือผมดูครั้งแรกนะมันก็มาเปิดให้ผมดูเลย
อันนี้ผมก็เพิ่งฟังซับครั้งแรกเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็เพิ่งมาดูซับเนี่ยความหมายเนี่ยคือปกติผมฟังแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบเหมือนเราแบบเป็นเพลงที่แบบภาษาเกาหลีแบบข้ามแบบ ข้ามต่างจากคนไทยที่แบบเอาอย่างเช่นแบบไม่รู้ภาษาเกาหลีไงแต่รู้ว่าเขาว่าสื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะเออเป็นเพลงและเพลงข้ามพรมแดนนี่
อ่าฮะ อืม เชดเค
ยินนะ
ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction
อืม
ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับหรืออยากให้เรา reaction คลิปไหนอีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้ล่างกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้ว เจอกัน อันนี้คืออะไร
ไม่ว่างไง
อ๋อว่า
ว่างไม่ได้พูดไม่ได้พูดก็ทำอย่างเงี้ยทำมือ
เออโอเค
แล้วทำมือ ว่าง
ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย